Test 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 อ่ะทุกคน อันนี้ผมลอง test ดูในช่องทางของกล้อง แล้วก็ช่องทางของ TikTok เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นการรู้ว่าประมาณไหน เพราะตอนนี้มันให้ผมฝึกฝนในการไลฟ์สดนะ ในโหมดไลฟ์สดนะครับ ของ TikTok นะ ทักทายสวัสดีวันที่ 1 นะฮะ กันยายน 2568 นะ วันนี้ช่วงเวลาก็เที่ยงนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้จับกล้องแล้วก็ถือโทรศัพท์มือถือมาถ่ายนะครับ ที่เห็นนี้ก็เป็นสวนมะนาว สวนยางนะ แล้วก็เป็นพืชผสมอะไรต่างๆที่ผมปลูกไว้ ต้นกล้วยบ้างนะ เห็นไหม นี่ต้นกล้วยตรงเนี้ยนะ ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีต้นอะไรหลายๆต้นอยู่นะ ก็ฝากช่องทางของ TikTok ด้วยนะฮะ สวนมะนาวแป้นทูนเกล้านะฮะ ไร้เมล็ดนะครับ หรือว่าชื่อเต็มก็สวนมะนาวแป้นทูนเกล้า มะนาวอะไรนะ ทูนเกล้าไร้เมล็ดนะฮะ พืชผสมผสาน พืชผสมผสาน พูดไม่ค่อยถูก มันเป็นตุ่มขึ้น สงสัยผมไปจับปุ๋ยนะฮะ เมื่อวานเนี้ย จับปุ๋ยจับน้ำยานะครับ ก็ที่เห็นนี้ก็เป็นพืชผสมที่ว่าผมเอาฮากบวบฮากอะไรมานะฮะ แล้วทำขึ้นนะครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันผมจะไปตัดไม้ไผ่นะครับ มาทำเป็นไอ้นี่เนี่ยมันเรียกว่ามันเสามันเล็กเกินไปนะ ผมจะเปลี่ยนแล้วก็ไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่าเอาเสามาเพิ่มนะฮะ เอามาค้ำเพิ่มเพราะว่ากลัวว่ามันจะล้มนะฮะ แล้วก็มันจะอันนี้ เพราะว่ายิ่งนานวันไปผมก็เลย นี่มันเอนนะ ผมก็เลยเอาไม้มาค้ำนะ กลัวว่ามันจะล้มแล้วก็ทับต้นยาง ต้นไอ้ เรียกอะไร ต้นไอ้มะละกอนะครับ มะละกอนะ ผมก็เลยวันนี้ว่าจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะฮะ ก็ความคืบหน้านะ ก็เอาหญ้าเอาอะไรก็มีพนักงานนะ ผมเป็นผู้จัดการเองคนเดียว <laughs> ก็มีพนักงานอยู่สองท่านนะครับ ที่ช่วยนี่ก็มีน้องพอตเตอร์ หลานเนาะ แล้วก็คุณแม่หนูแดงนะ นี่นะครับ แกก็เอาหญ้าออกนะฮะช่วงกลางวันนะ ก็จะประมาณวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะฮะหรือว่าช่วงหัวค่ำก็ประมาณ เวลาพอประมาณสัก4 โมง 5 โมงเนี่ยก็จะมาออกนะครับ ก็ที่เห็นนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรนะเขาเรียกกันต้นชะอมเนี่ยต้นชะอมที่จะให้ดูนะครับ อันนี้สายพันธุ์ตรงนี้คือเป็นสายพันธุ์มีหนามหนามน้อยนะฮะ เพราะว่าผมตั้งใจว่าจะปลูกสองสายพันธุ์นะฮะสองสายพันธุ์ที่สองก็คือไร้หนามนะครับ อันนี้ก็เห็นนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าสายพันธุ์มีหนามนะจะให้ดูทุกคน นี่ เห็นไหม นะครับ สายพันธุ์มีหนามเนี่ย ดูดูดู นะครับมีหนามเลยเนี่ย นะครับ มีหนามหมดเลย นะ อันนี้ผมปลูกวันที่ 12 สิงหาหรือวันที่เท่าไหร่นะผมก็จำไม่ค่อยได้ นะก็ถือว่าเร็วอยู่นะ เร็วๆอยู่ อันนี้เบี้ยก็53 52ประมาณนี้เนาะ นะครับ ส่วนมะนาวก็2 ปีนะครับ2 ปี 2 ปีได้นะครับ2 ปีได้ส่วนมะนาวนี่ก็2 ปีได้ ต้นนี้ผมก็จะขยายเป็นตอนกิ่งออกแล้วก็ไปปลูกส่วนที่มันขาดหายเลยว่ามันไม่พอนะ เนี่ยต้นนี้จะเป็น มีอยู่หลายต้นอยู่นะที่มันต้นใหญ่นะครับนี่ นะครับ นี่ก็เป็นบวบนะบวบที่ผม เรียกว่า นำ มา หว่านแถวต้น มะละกอนะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้นะผมเอามาหว่าน แล้วก็